รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมป่วนโดย ครีมกันแดด ออร่ามี น้ำหอมมาดามฟิน แอร์เอเชียเพราะทุกคนคือคนสำคัญ
สวัสดีครับ พวกเรา Let's Go Kids คิดดีไอเดียเด็ด
เป็นรายการที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีแต่ถ้าจะให้ดีต้องดูทั้งครอบครัว
เย้ สุดยอด ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าปกติเราจะแบบออกแดดไงเราจะออกนอกสถานที่แต่วันนี้เรา indoor บ้างเปลี่ยนบรรยากาศมาใน indoor บ้างเราก็เลยรู้สึกว่า
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าที่นี่เนี่ยไอเดด้าเนี่ยเขามาบ่อยนะเขามาแล้วเขาไม่ได้แค่มาพักอย่างเดียวเขามาทำกิจกรรมด้วย
สรุปแล้วตัวนี้เราอยู่ที่ไหนพี่โต้ง
เราอยู่
เราอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้
รู้ไหมอยู่ที่ไหน
รู้ไหมเราอยู่ที่ไหน
ขอบคุณครับ
ครับ ลาแกน ครับครับแล้วเรามาทำอะไรที่นี่ครับพี่โต้ง
ก็วันนี้ต้องบอกเลยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ไอรินบอกว่ารายการเราเป็นรายการที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีที่สำคัญต้องดูทั้งครอบครัวเพราะวันนั้นวันนี้เนี่ยก็คือเป็นวันเสาร์บางทีครอบครัวเนี่ยอยากหากิจกรรมทำง่ายๆในใจกลางเมืองอ่ะบางทีคนเมืองแบบไม่อยากไปต่างจังหวัดบางทีแบบเฮ้ยคนไปต่างจังหวัดกันเยอะแล้วอ่ะคุณมันแบบ
ที่โรงแรมเนี่ยมีครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารสปาห้องพักสระว่ายน้ำที่น้องๆไปมาโอ้โหคือถ้ามาได้เนี่ยเหมือนแบบเป็นวันพักผ่อนได้เลยสำหรับครอบครัวเขาแบบจบทุกกิจกรรมได้เลยและพักผ่อนจริงๆครับผม
แต่วันนี้นะครับผมจุดไคลแม็กซ์ของเราจริงๆคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับผมว่าเซ็นทาราแกรนด์ที่นี่เนี่ยเขามีบุฟเฟ่
จริงปะเนี่ย
เออเข็มขัดสั้นเลย
อะไรขนาดนั้นอะไรอะไรเข็มขัดสั้นครับ
คาดไม่ถึงครับป้าต่อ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 
เป็นบุฟเฟ่เหรอ
บุฟเฟ่และที่สำคัญบุฟเฟ่นานาชาติ
เรามากินบุฟเฟ่ในโรงแรมระดับนี้นะเซ็นทาราแกรนด์ลาดพร้าวเนี่ย
เซ็นทาราแกรนด์ลาดพร้าว
ที่ไหนนะ
ใจกลางเมืองด้วยนะ
ใจกลางเมืองเดินทางสะดวก
ผมว่าถ้าเราไปเห็นเนี่ยต้องแบบต้องว้าวมากๆเลยเพราะว่าอาหารระดับโรงแรม
โรงแรมเนาะ
คือมันต้องโหดมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ไปกันเลยครับไปเร็วไป
เฮ้ย
พี่พี่คนที่ไปนี่ครีมกันแดดออร่า
อ่า
ครีมกันแดดออร่ามี Sunblock All Day Shield เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกครับเป็นครีมกันแดดสูตรน้ำแร่ผสมวิตามินเนื้อเป็นแบบ ซี ซี ครีมครับกันได้ทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี ครับ
เนื้อนี่เนียนกริบมากครับผมบางเบามากเกลี่ยง่ายไม่ต้องลงรองพื้นให้วุ่นวายและตบแป้งต่อเนี่ยไม่วอกไม่ลอยไม่เยิ้มเหมือนทั่วไปแน่นอนฮะอีกทั้งเนี่ยยังกันเหงื่อไม่เป็นคราบยิ่งเจอแดดยิ่งออร่าเอาจริงๆนะไม่ว่าเราจะอยู่ใน แดดหรือว่าอยู่ในที่ร่มเนี่ยเรามีแสงไฟตลอดไง
ใช่
นี่ไงหลอดไฟ
จากหลอดไฟพวกนี้มันมีแสง ยู วี นะ
มีแสง ยู วี
ผมดังนั้นเนี่ยครีมกันแดดเนี่ยมันจึงสำคัญมากๆครับผม
ใช่ครับ
ต้องใช้นี่เลยครีมกันแดดออร่ามีและหากสนใจต้องทำไงครับพี่โต้งฮะ
หากใครที่สนใจนะครับผมสามารถซื้อเข้าไปใน Google นะครับหรือว่า Facebook ครับพิมพ์คำว่า Aura Me ครับ A U R A M E
Aura Me
ครับผม
ไหนพี่โต้งดูหน้าหน่อย
ผมเกลี่ยไม่ทั่วเหรอฮะ
ได้แล้วล่ะโอเค
ไปเมื่อกี้คุณบอกว่า สามพันห้า
สามพันห้า
พันห้าบวกบวกอ่าไปถามชื่อพี่นพแต่เดี๋ยวไปหาพี่นพกันครับผม
ไม่ได้หรอ
เอาใจสายชิลสำหรับทุกท่านในทุกสุดสัปดาห์ด้วยโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวกรุงเทพวันนี้ขอนำเสนออีกหนึ่งมื้อบุฟเฟ่อาหารนานาชาติยอดนิยมในช่วงกลางวันของทุกวันเสาร์ครับ Saturday Lazy Lunch พร้อมเสิร์ฟความอิ่มอร่อยแบบสบายๆเต็มที่ด้วยหลากหลายรายการอาหารที่ดีที่สุดณห้องอาหารจตุจักรคาเฟ่ตั้งแต่เดือนนี้นะจ๊ะ
อ้าวเอานี่ไงพี่นพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
เมื่อกี้พวกผมพูดถึงพูดกันถึงเรื่องบุฟเฟ่นานาชาติ ซึ่งวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราทราบเหมือนกันว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยครับผมมีบุฟเฟ่นานาชาติ
ครับ
อ่าแต่เมื่อกี้เดากันไว้เทปบอกว่า
ราคาน่าจะประมาณ สามพันห้าร้อย บาท
เลยไม่แน่ใจเลยมาถามพี่นพดีกว่าครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยบุฟเฟ่นานาชาติของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างราคาเท่าไหร่
บุฟเฟ่นานาชาติของเรานะครับสามารถจับต้องได้ราคาแบบว่าไม่จำเป็นต้องแขกโรงแรมเดินเข้ามาลงรถไฟฟ้าเดินผ่านห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวเข้ามาในโรงแรมก็สามารถจับต้องได้เรามีโปรโมชั่น เจ็ด วัน เจ็ด สไตล์เลยนะครับสำหรับบุฟเฟ่นานาชาติ
เจ็ดวันก็คืออาหารจะไม่ซ้ำกันเลย
ไม่ซ้ำกันเลยครับผมเจ็ดวัน
ครับ
ครับผมอย่างวันนี้เป็นวันเสาร์จะเป็นเอ่อธีมของเอ่อ Saturday Lazy Lunch
อ๋อมีธีมด้วยเหรอ
ครับผมใช่ครับ
Saturday Lazy Lunch
อย่างที่พี่นพบอกเมื่อกี้ธีมมีธีมด้วย แล้วเออผมอยากรู้จริงๆว่า
ครับ
สมมุติว่าอ่ะสำหรับลูกค้าที่มาพักเนี่ยคือแบบเขาสามารถทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วถ้าคนที่ไม่ได้มาพักอะครับ แล้วอยากมาทานบุฟเฟ่ต์อะครับเออมี
อินเข้ามาครับเดินเข้ามาหรือว่าโทรมาสอบถามโปรโมชั่นก่อนว่า วันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างสำหรับแขกไม่จำเป็นต้องเป็นแขกที่พักในโรงแรมแขกลูกค้ามาเดินห้าง วันนี้อยากมาทานที่นี่
เข้ามาได้
เข้ามาได้
เข้ามาเลย
fitness center หรือสระว่ายน้ำก็สามารถใช้บริการได้
ไม่กล้าที่
เอาง่ายๆเลยตรงๆเลยคนคิดว่าโรงแรมก็คือแค่มาพักผ่อนมานอนเฉยๆอะมานอนแต่ว่า
ถ้าคุณไม่ได้มานอนอ่ะคุณไม่มีโอกาสได้ทำกิจกรรมแบบนี้แน่นอน ไม่ได้ทำสปา ไม่ได้ฟิตเนสไม่ได้บุฟเฟ่ไม่มีแน่นอน
ใช่ฟิตเนสสปากินรวมอยู่ที่เดียวเลยไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง
ใช่
ก็คือสามารถ walk in เข้ามาได้เลย
ใช่ครับผมครบวงจรเลยจริงๆแล้วเราไม่ได้มีแค่บุฟเฟ่ต์นานาชาติเรามีร้านอาหารทั้งหมดเจ็ดร้านอาหาร
ครับ
เจ็ดร้านด้วย
ครับผมร้านอาหารไทยจีนญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งเอ่อ Top Roof Bar ของเรา
ก็มี
นะครับผม
ไหนๆเราก็มาแล้วเนาะเราเปิดมาจากบุฟเฟ่ต์เพราะฉะนั้นเมื่อกี้พี่นพบอกไปว่ามีบุฟเฟ่ต์ทั้งหมดเนี่ยเรามีเจ็ดวันเจ็ดอย่าง
แล้วก็ราคาก็แค่ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพันด้วย เมื่อกี้คุณบอกสามพันห้า
ว่า
เมื่อกี้ผมสามพันห้า
สองพัน
สองพัน
จริงป่ะครับเนี่ย
แต่พูดถึงราคาไม่ถึงพันหน้าตาอาหารเรายังไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูก่อนว่าหน้าตาอาหารเนี่ยแล้วก็ห้องรับประทานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ดุกดิกดุกดิกนี่ไม่ใช่นะ
ผมอยากรู้แล้ว
เนี่ย
ราคาไม่ถึงพันเนี่ย
ตัวกินกุ้งเลยอยู่นี่ตัวกินกุ้งเลยงั้นเดี๋ยวให้พี่นพพาไปหน่อยได้ไหมครับ
โอเค
ครับพี่บิวไปไปกันเด็กๆไปเร็ว
ก็คือเข้ามาชั้นหนึ่ง
เซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวกรุงเทพแห่งนี้ครับมาง่ายถึงง่ายเอามากๆบอกเลยเพราะอยู่ติดกับห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองพาครอบครัวมาทานอาหารมื้อกลางวันเสร็จก็ไปทำสปาหรือจะไปนั่งสบายๆก็ได้ครับไม่มีปัญหาเมื่อคุณพ่อนั่งรออยู่ที่โรงแรมคุณแม่ขาช็อปก็สามารถไปเดินช้อปปิ้งได้เลยเรียกได้ว่าครบจริงๆช่วงหน้าห้ามพลาดเราจะพาไปดูสารพัดเมนูที่กินได้แบบไม่อั้นครีมกันแดดออร่ามี น้ำหอมมาดามฟิน แอร์เอเชียเพราะทุกคนคือคนสำคัญ สารพัดอาหารที่เห็นอยู่นี้ครับคืออาหารมื้อกลางวันของทุกวันเสาร์ที่ห้องอาหารจตุจักรคาเฟ่ณโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวกรุงเทพนะครับเรียกได้ว่าจะสารพัดเมนูมาเอาใจสายชิลทุกท่านให้ได้อิ่มอร่อยสบายเต็มที่ด้วยบุฟเฟ่อาหารนานาชาติมื้อพิเศษ Saturday Lazy Lunch แบบนี้แหละจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่นกบอกว่าจะมีพี่นกบอกว่าจะมีพี่นก
ใช่ค่ะ
มาต้อนรับเราอยู่ตรงนี้อีกทีนึง
คอยดูแลเราอีกทีนึง
ใช่ครับผมสามารถทานได้หมดเลยไหมครับ
ทานได้หมดเลยค่ะโซนนี้จะเป็นอาหารซีฟู้ดทั้งหมดเลยนะคะมีทั้งกั้งมีทั้งปูนะคะแล้วก็หอยแมลงภู่นะคะ
ไม่ไม่ไม่ได้แบ่งใช่ไหมว่าถ้าสมมติผมจ่ายราคานี้
อ๋อไม่แบ่งค่ะ
คือแปลว่าถ้าผมจ่ายราคาบุฟเฟ่เข้ามาที่เซ็นทรัลแกรนด์เนี่ยคือทานได้หมดทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะได้ราคานี้เลยแล้วก็ทานได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วอย่างสมมุติว่าคนที่ walk in เข้ามาเขาอาจจะงงว่าอ่ะสมมุติว่าติดต่อเข้ามาบุฟเฟ่ต์แล้วต้องมาแจ้งชื่อข้างหน้าใช่ไหมครับผมแล้วก็ต้องทำยังไงบ้างดีกว่า
อ่าถ้าถ้า walk in เข้ามา
ใช่ครับถ้า walk in เข้ามา
คืออันดับแรกคือเราก็แจ้ง detail เลยว่าวันนี้มีมีที่นั่งหรือไม่มีถ้ามีที่นั่งเราก็แนะนำอาหารตรงนี้ได้เลยค่ะ
โอ้แค่นี้ไม่ต้องมีแบบว่าไม่ต้องจอง booking หรืออะไรเยอะแยะมากมายอย่างนี้คือเริ่มตักได้เลยไหมครับ
ตักได้เลย
โอเคงั้นผม
งั้นลุยเลยไหมพี่
ญาตลุยเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราควรใส่ถุงมือพลาสติกในลายบุฟเฟ่ต์ก่อนนะคะจะมีถุงพลาสติกให้สวม
เอาแบบเอาไอ้ด้าหยิบให้พี่ได้หน่อยเอาถุงเอาสองถุงมือหน่อย ขอบคุณค่ะ
ต้องใช่แน่
มันเป็นอะไรที่ยาก
คือโซนอาหารซีฟู้ดจะอยู่ตรงนี้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเอาจานให้นะคะ
สั่งแยกเลย
มีอีกไหมครับกั้ง
ข้อมือหนึ่งเลย
คุณต้องก็หยิบเยอะนะครับ
เดี๋ยว
คุณต้องก็หยิบเยอะ
เราเราเอาเยอะเหมือนกันนะ
สามารถหยิบได้ไม่อั้นเฮ้ยถามนิดนึงดิครับพี่
ค่ะ
เขามีจำกัดเวลาในการทานไหมครับ
อ๋อไม่มีนะคะทานได้เลยแล้วห้องอาหารเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ถึงบ่ายสามนะคะ
ไม่มีจำกัดเวลาด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วในราคาแต่ละวันเนี่ยแต่ละธีมเนี่ยเท่ากันไหมครับหรือว่าต้องเช็คแต่ละวันอีกทีหนึง
ไม่เท่ากันค่ะ แต่ละวันจะไม่เท่ากัน
ต้องลองเช็คอีกทีหนึง
ใช่
ครับผมก็โทรมาสอบถามได้นะครับผมที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์ลาดพร้าวครับบอกว่าจะมากินบุฟเฟ่ต์แต่ตอนนี้เราขออนุญาต
ใช่ ค่ะเชิญ
จัดเลยดีกว่าครับ
น้องอุ่นปะ
เราจะไปยังไงเราขาดน้ำจิ้ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอานี้ไปวางไว้ที่โต๊ะก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตักน้ำจิ้มครับ
มาครับอ่ะ เด็กๆตามมาหาโต๊ะนั่ง
และอีกหนึ่งมื้ออาหารยอดนิยมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยหลากหลายรายการอาหารที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกเขาว่าอย่างนั้น ที่ Executive Chef Alexander Khan นะครับได้คัดสรรมาเพื่อเสิร์ฟด้วยความชำนาญ เริ่มต้นที่ Seafood Island กับความสดใหม่แห่งท้องทะเล จากทะเลสดๆ ใหม่ๆ นานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมฟินเดอร์แคลอันเลื่องชื่อ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์กุ้งตัวโตปูทะเลเนื้อแน่นหวานมัน เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสและเครื่องเคียงหลากหลายรสชาติ และก็ต่อด้วยเมนูอาหาร grill อันเลื่องชื่อจาก Crafty Corner ที่ให้คุณได้ลิ้มรสเมนูเนื้อชั้นเลิศทั้งเนื้ออบสไตล์คลาสสิกซี่โครงหมูย่างซอสบาร์บีคิวสูตรพิเศษ และสเต็กคุณภาพดีเยี่ยมในสไตล์ที่คุณต้องชื่นชอบเป็นแน่ๆ
ว้าว มาแล้วจานบุฟเฟ่ต์
นะครับผมคืออาหารทั้งหมดที่อยู่
ในบุฟเฟ่ไลน์
ในบุฟเฟ่ต์ทั้งนั้นหน้าตาอาหารแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นสเต็กไม่ว่าจะเป็นแซลมอนทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างนี่คือจริง ๆ นะไม่ได้สั่งมาเลย ไม่ได้สั่งแบบว่าเหมือน
ไม่ได้สั่งมาเพิ่มเติมครับ เราให้พี่นกแนะนำดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้างถ้าสมมติว่าคนที่จะมากินบุฟเฟ่ต์วันนี้มีอะไรบ้างครับพี่เริ่มจากของจานเทปดีกว่าครับอันนี้ก็คือจะเป็นเมนูซีฟู้ดใช่ไหม
ก็จะเป็นพวกซีฟู้ดต่างๆนะคะ ก็จะมีกุ้งทะเลมีกั้งนะคะอันนี้เป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
ครับ
แล้วก็ปลาหมึกวงนะคะ
เหมาะสำหรับคนที่สายซีฟู้ดครบเลยยกมาทั้งทะเล อันนี้เลยผมชอบแซลมอน
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นแซลมอนนะคะจะเป็นสไตล์ซาชิมิ
แล้วฝั่งนี้ล่ะครับพี่
ตัวนั้นจะเป็นเนื้อผัดผงพริกไทยดำอะค่ะ
ครับอันนี้
เป็นเป็น lamb ค่ะ
อ๋อ lamb มี lamb ด้วย
นี่จะเป็นเนื้อ tenderloin นะคะ เป็นเนื้อวัวนะคะนี่จะเป็นอาหารสไตล์อินเดียหมดเลยนะคะเพราะตัวนี้นี่คล้ายๆข้าวหมกไก่บ้านเราค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบเครื่องเทศสไตล์อินเดีย อันนี้ signature ของของเรานะคะ ก็คือจะเป็นพับแซลมอน ด้านในจะเป็นเนื้อแซลมอนนะคะ แล้วก็มี spinach ด้วย
อ๋อห่อด้วยขนมปัง
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนพับ
อันนี้คือมีทุกวันไหมครับ หรือว่ามีเฉพาะ Saturday Lazy Lunch
จะมีเฉพาะ Saturday Lazy Lunch ค่ะ
ระหว่างนี้ผมขออนุญาตทานไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลบนโต๊ะอาหารเนี่ยครับผมคือราคาเป็นบุฟเฟ่ของวันนี้ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ก็คือ เก้าร้อยแปดสิบแปด บาท
ก็จะรวมเครื่องดื่มด้วยนะคะ
ทุกอย่าง
คือเอาง่ายๆคุณเตรียมเงินมาพันหนึ่งอ่ะกินได้หมดทั้งโต๊ะนี้เลย พูดถึงเมนูบนโต๊ะทั้งหมดเนี่ยอาจจะเหมาะกับผู้ใหญ่ ครอบครัวมาอย่างเด็กๆเนี่ยครับเขามีเมนูอะไรที่เหมาะสำหรับเด็กบ้างไหมครับ
ก็อย่างเด็กๆวันนี้ก็จะมีเป็นพวก มีเป็นไฟให้ทานเล่นก่อนนะคะ หรือว่าถ้าเป็นซีฟู้ดก็คืออันนี้น้องๆทานได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีเป็นของหวานพวก dessert อะไรเงี้ยค่ะไอศครีมมีเค้ก
ของหวานนี่มีเมนูเยอะไหมครับพี่
ก็จะมีเค้กนานาชนิดอะค่ะมีค่อนข้างมีหลากหลายก็ไอศครีมสามรสชาตินะคะในร้านบุฟเฟ่
เอาละผู้ลาอาจจะไม่เห็นหน้าตา แต่ตอนนี้ขอจัดของคาวก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวของหวานค่อยมาปิดท้าย
ได้
โอเคนี่มี
เชิญตามสบายเลยค่ะ
ไข่ปลาคาเวียร์ สดมากหวาน เดี๋ยวฟังกันให้ สดมาก สดมากครับ อะไรประมาณนี้
เขาว่ากันว่าบุฟเฟ่ต์นะต้องตักให้จุใจจะช้าอยู่ใหญ่เดอะแก๊งก็ไม่มีพลาดครับงานนี้แม้พี่ๆเขาจะเตรียมมาให้ก็ไม่พอหรอกตักกันต่อไม่รอแล้วจ้า
พี่โต้งอันนี้ที่ผมยกมาเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วของหวานของเขาเนี่ยมีเยอะมากๆ
ครีมกันแดดออร่ามี น้ำหอมมาดามฟิน แอร์เอเชียเพราะทุกคนคือคนสำคัญ นอกจากสารพัดเมนูอาหารคาวที่เอาใจคนชอบอาหารทะเลและอาหารนานาชาติแล้วก็ยังไม่พอจากเขายังขนเอาของหวานสารพัดสิ่งมาเอาใจไอรินไอดราและน้องๆที่จะมากันอีกด้วย
แฮมพี่โต้งกำลังทำอะไรเนี่ย เราเพิ่งเอาของหวานมาจัดเรียงไว้เนี่ย เป็นไงสวยไหม
ผมดูมัชเมลโล่อยู่ฮะ
นี่ เค้กแล้วก็
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
ไม่ไม่เหนื่อยไหมครับ
ก็ของหวานมันดูดิคุณดูหน้าตาอลังการไหม
โอ้นี่คุณจัดเองปะเนี่ย
จัดเอง
จัดเอง
เขาวางมาผมก็เอามาจัดเอง
ใช่
ในนั้นมีอะไรบ้างอะฮะอันนี้เหรอที่พี่นกบอกว่าเป็นทาร์ต
ใช่ค่ะ
พี่โต้งอันนี้ที่ผมยกมาเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วของหวานของเขาเนี่ยมีเยอะมากๆแต่เมื่อกี้เห็นบอกว่าน้องๆอยากกินไอศครีมก็เลยเอาไอศครีมให้ก่อนอยากกินทาร์ตก็เลยเอาทาร์ตให้ก่อนจริงๆแล้วคือเยอะมากมากจริง
ขนมไทยก็มีนี่ครับพี่
นี่
คุณเอามาเหรออันนี้อันนี้ขนมอะไรนะฮะ
มันจะเป็นถั่วแปบนะคะ
ขนมไม่นี่ครับ
ถั่วแปบ
ตัวนี้
อันนี้ไม่ต้องบอกผมรู้
คือ
สอดไส้อ่า
อ่า จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเป็นเป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาติใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ของคาวของหวานเขาก็ต้องเป็นนานาชาติหมดถูกไหมฮะ
อะไร คุณผู้ชมคิดกลัวแบบว่าเอ้ยมาแล้วเราหาอาหารไม่เจอหรือไม่รู้ว่าเมนูมีอะไรบ้างนี่เขามีตรงนี้ฮะ
ครับ อีกอันหนึ่งมีบาร์โค้ด
นี่ครับ อันนี้คือ คิว อาร์ code เอาไว้ยิงใช่ไหมครับผมว่าเราใช้ยังไงบ้างครับพี่นกแนะนำหน่อยได้ไห็ม
ใช่ค่ะ ก แนะนำก็คือใช้เป็นโทรศัพท์มือถือค่ะสแกนคิวอาร์โค้ดได้เลย
ครับ สแกนได้เลย ครับ
ค่ะก็จะมีโชว์ทั้งเมนูอาหารเครื่องดื่มแล้วก็เมนูไวน์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็มีเมนูตรงนี้ไว้คอยช่วยเหลือเราเวลาเราอยากหาเมนู
ใช่
อืม
แปลกๆหรือเมนูอะไรที่เราแบบเออทานครบหมดแล้ว
ใช่คือเนื้อผลไม้เนี่ยคือชิ้นชิ้นใหญ่มากชิ้นบักเอ้คุ้มและอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆเมื่อกี้ทานลำไยใช่ไหม
อืม
ใช่
พี่
พี่เล็งไว้แล้วแต่ว่าไม่ทัน
เฮ้ยมียังมีอีกเยอะพี่เราสามารถตักได้เรื่อยๆเลย
อันนี้บุฟเฟ่เรามีเติมตลอดนะคะ
มีเติมตลอด
ใช่
สำหรับสายเติมนะฮะก็มาที่นี่ได้
จนกว่า จนกว่าจะปิดเลย
ในเมนูในแต่ละวันน่ะถ้ามันไม่ซ้ำกันอ่ะราคาจะเปลี่ยนไหมพี่
ก็มีการเปลี่ยนแปลงราคานิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่ถึงพันนะคะในแต่ละวัน
ก็คือไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นเมนูไหนๆก็ตามแต่ราคาก็ไม่ถึงพันอยู่ดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดินทางไว้ง่ายด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้นอนที่นี่ไม่ได้พักที่นี่ก็สามารถเดินทางโดยแท็กซี่ก็ได้
ครับผม อ่า ครับ
รถไฟฟ้าก็ได้นั่งรถไฟฟ้า
อ่า
บี ที เอส มาลงสถานีห้าแยกลาดพร้าว
อืม
ค่ะ
เดินผ่านเซ็นทรัลลาดพร้าวมา
อ่าฮะ
ก็มาถึงชั้นชั้นชั้นสองนี่ลงมาชั้นล่างก็เจอพอดี
ใช่ครับ
ใช่
มาง่ายมากโทรจองเข้ามาก็ได้
ได้เหมือน กัน
walk in เข้ามาก็ได้
ได้เหมือนกัน
ฮะ
ราคาเท่าไหร่นะครับพี่
ดูไว้
ไม่เกินหนึ่งพันบาทแน่นอนค่ะ
ไม่เกิน หนึ่งพันบาทครับ
ครับผมเฉียบขาดครับผมยัง
ไปตักอีกสิ
สารพัดเมนูที่เราบอกได้เลยว่าราคาต่อหนึ่งคนไม่ถึงพันบาทก็คุ้มสิ เรียกได้ว่ากินจุใจกันไปเลยทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหนูๆกันมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะนอกจากอาหารให้กินแบบไม่ยั้งแล้ว ยังมาไม่ไกลมาได้ง่ายๆอีกต่างหาก แค่ลาดพร้าวเองนะจ๊ะ กับบุฟเฟ่นานาชาติมื้อกลางวันครับ Saturday Lazy Lunch ให้บริการทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีณห้องอาหารจตุจักรคาเฟ่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวกรุงเทพ
โอ้โห
ไม่มีที่จะใส่แล้วท้องเนี่ย
เช็ดปากก่อนนะ
แน่นมาก อย่างอย่างที่บอกนะครับผมว่าคือวันนี้หนึ่งวันครับเราไม่ต้องไปไหนไกลเลยสำหรับคนกรุงเทพคน
ครับผม อ่า ครับผม
ใช่
ครอบครัวอยากจะมากินบุฟเฟ่
ครับ
อ่าฮะ
ที่เดินทางสะดวกสะดวก
ใช่ครับ
ครับผม
รถไฟฟ้าก็ได้นะครับผมลงที่สถานีไหนนะครับคุณเทพ
ห้าแยกลาดพร้าวครับ
อ่าฮะ
ห้าแยกลาดพร้าว
แล้วก็เดินผ่านห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว
ใช่ครับครับผม
ทะลุมาที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์ลาดพร้าวข้างหลัง
ใช่ครับได้เลยง่ายๆ
ได้เลย ที่สำคัญราคาสบายกระเป๋ามาก
เก้าร้อยแปดสิบแปดบาท
เก้าร้อยแปดสิบแปดบาท
แล้วแล้วภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยแต่ละเมนูเนี่ยคือไม่ซ้ำ
อืม
ไม่ซ้ำกัน
กันเลย
ใช่แล้วก็คือเราสามารถดูได้ว่าวันไหนเราต้องการอาหาร
ครับผม ครับ
อ่า
กินอาหารประเภทไหนแล้ว
ครับ
อ่ะฮะ
ฟิตเนสก็มีสปาก็ได้
อือฮึ
ครับผม
ท้องก็อิ่มที่สำคัญมีห้างให้เดินเล่น
อือฮึ
ได้
ใช่ครับผม
อ่าไปเดินช้อปปิ้ง
ไปเดินเที่ยวต่อได้
อ่า
เลย
เราไปเดินช้อปปิ้ง
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมดีกว่าเนาะ
กันดีกว่า
ได้ครับไปเด็กๆไปเดี๋ยวช้อปปิ้ง
ไปโอเค
ก่อนที่จะไป
ยังไง
อะไรอ่ะพกอะไรมาเนี่ย
นี่น้ำหอมมาดามฟินครับผม
ครับ
ครับผมน้ำหอมมาดามฟินนะครับผมเป็นกลิ่นที่
ฉีดให้หน่อย
ใช้แล้วเนี่ยรู้สึกไม่เบื่อครับผมรู้สึกหอมหวานและยังสดชื่นนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือติดทนทั้งวันเลย
ครับ
ฉีดเช้าเนี่ยแล้วแบบเย็นตอนเย็นเนี่ย
กลิ่นก็ยังติดอยู่
ยังหอมอยู่ต่อให้เรามีเหงื่อหรือว่ายังไงก็แล้วแต่กลิ่นไม่เปลี่ยนแน่นอนครับ
ขอชิมหน่อย
สีไหนสีเขียว
อ่าตอนนี้วันนี้เรามี สาม กลิ่นนะครับผมสีดำเนี่ยจะเป็น Fin in Black
ครับผม
อย่างที่ผมถืออยู่ก็คือ Fin in Love ครับ
ส่วนสีเขียวที่ต้องฉีดเมื่อกี้เป็นกลิ่นมอร์ฟิน ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการฉีดน้ำหอมมาดามฟินเนี่ยต้องฉีดกลิ่นไหนกลิ่นนั้น แต่พิเศษเลยน้ำหอมมาดามฟินเนี่ยเขาเป็นหัวน้ำหอมแท้จากประเทศฝรั่งเศสคือเราสามารถฉีดกลิ่น mix กันได้
กันได้
และที่สำคัญเลยคุณไม่ต้องกลัวว่ามันฉุน
ครับ
เพราะว่าน้ำหอมของเขาเนี่ยปรับตัวตามร่างกายของเรา คือแต่ละคนเนี่ยจะมีกลิ่น
ไม่เหมือนกัน
ฉีดแล้วรู้สึกพอมีเหงื่อออกมาก็จะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ใช่ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่อนโยนต่อผิวมาก
ครับ
คนแพ้แพ้อะไรง่ายๆเนี่ยคือสามารถฉีดได้แน่นอนครับผม
เด็กก็ใช้ได้นะ
ใช่ครับ
จริงเด็กวัยนี้ก็ใช้ได้นะพี่โต้งใช้ได้เหมือนกัน
อีกอย่าง
ที่สำคัญ
ครับผม
ราคาสบายกระเป๋าครับผม
อีกแล้ว
เนี่ยแหละ
ไหนบอกมาสิ
มาก
ราคาเป็นยังไงพี่โต้งยังไง
ราคานะครับผมอยากรู้นะครับผมทักไปถามได้เลยครับที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นที่หน้าจอตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะที่สำคัญเลยเนี่ยตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
ครับผม
ยังไงก็ทักเข้าไปถามได้นะครับผม
ครับผม
อุ้ยตอนนี้หอมแล้ว
หอมแล้ว
เหมือนกัน
ใจแล้ว
พวกเราจะไปเที่ยวกันยาวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลาผู้ชมเลยดีกว่าไหม
ได้
ลาแล้วเราก็ไปเที่ยวเลยดีกว่า
ไปครับ
เนาะสำหรับวันนี้นะครับผมพวกเรา
Let's go Kids คิดดีไอเดียเด็ด
ขอตัวลาไปก่อนครับผมอาทิตย์หน้าเราจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
ใช่ร้านขนมจีนแน่ๆใช่ไหมครับโอ้เลยบ้าง
สัปดาห์หน้าห้ามพลาดเดอะแก๊งจะพาไปกินขนมจีนน้ำยาปู
ไก่สดมาก
และสารพัดเมนูอาหารเหนือต้นตำรับกินยังไงให้เหมือนอยู่เหนือฮะ
เอาพวกคุณสองคนเป็นคนเหนืออยู่แล้วผมขออ้าว